เอาอีกไหม
สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
มาจากหลังจากที่ว่า แกะหนอโจดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็ไปชั่งแล้วได้กิโลนึงนะจ๊ะก็มีออเดอร์นะจ๊ะนี่ก็เลยมากินข้าวนะจ๊ะวันนี้ อันนี้เป็นผักเสียนดองนะจ๊ะนี่ จ้าแมรี่เก็บหลังจากที่ว่ามีฝนตกใส่มาผักเสียนก็ออกนะจ๊ะนี่ อันนี้เป็นปลาร้าทอดปลาร้าตัวที่ว่าแมรี่ชอบไปเดินตลาดนัดนั่นแหละจ้ะไปดูแลกิจการนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ปลานี่เป็นไอ้ผักขมนะจ๊ะผักขมต้นใหญ่นะจ๊ะแล้วก็ผักชะอมลวกนะจ๊ะ นี่ก็เป็นเกาเหลาที่ว่าน้องแนน ไปสั่งมาจากร้านที่ว่าไปกินประจำนะจ๊ะนี่ มาจ้ะมากินข้าวกับพี่โยนะจ๊ะ
นั่นนี่พริกป่น
โยก็นี่จ้ะเหมือนเดิม ผักเสียนดอง สูตรของแมรี่นะจ๊ะนี่ ดองเกลือธรรมดานี่แหละจ้ะ
อร่อยแม่อร่อยต้องกินฝีมือแม่ โอ้ยลงมาเชิงเย็นไม่ได้แค่เดินนั่นแค่นี้เอง
แต่วันนี้อากาศก็ร้อนๆนะจ๊ะนี่นะ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกจักทีจ้ะ
มาหานั่งศาลาข้างบ้านนี่แต่จะทั้งในบ้านก็นั่งไม่ไหวดอกจ้ะเหมือนเขาเตาอบเลย ร้อนมากๆเลย สงสัยจะเป็นตั้งข้าวเช้าข้าวเที่ยงใช่หรือเปล่านี่ ร้อนร้อนร้อน ผักขมจ้ามาเด้อจ้า FC คุณไหนยังไม่กินข้าวก็มากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงผมก็ไม่รีเลยเด้อจ้ะ ยังร้านชายอ่ะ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 อยู่มัน โอ้ยยังกิน เกาเหลาได้ข้าวร้อนได้เกาเหลาร้อนได้ไม่ร้อนอย่างนี้ดูนี่นะ เหงื่อออกเยอะเลย
โอ้แดดร้อนจริงๆจ้ะวันนี้ ไม่กลับมาร้อนอยู่เลยจ้ะนี้ จากที่ว่าช่วงสงกรานต์หายร้อนไป 2-3 วันจ้ะนั่นก็เลยยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่วันนี้รู้สึกว่าร้อน
เหมือนเดิมเลยเขาเพจเดิมแล้วจ้ะนะโกรธเหมือนเดิม สงสัยต้องสาดน้ำกันเองใช่หรือเปล่านี่ วะ
แต่บางทีก็อาจจะยังเล่นสงกรานต์อยู่จ้ะ แถวบ้านพี่โยก็ยังเห็นมีคนเล่นๆกันอยู่นะจ๊ะนี่ ก็ยังไม่ได้นั่นนะจ๊ะ ยังไม่ได้เลิกสักทีเดียว
เขาหายไปถึงวันที่16เห็น
กินข้าวเสร็จพี่โยก็ถึงจะไปอาบน้ำอาบท่านะจ๊ะนี่นะ
ร้อนยกไปให้เลย ใช่ มาสวยงามสวยมันน่าใช่แน่นอนมาสุดแบบนี้
ยกไปจะ สลัดหาย
สลัดให้มันรุด
<laughs>
นี่เป็นพริกสดนะจ๊ะที่พี่โยชอบกินกับปลาร้าตัวนี่เลยจ้ะ
มาได้แล้วกินข้าว
อากาศก็ร้อนได้นะจ๊ะ เข้าไปก็ต้อง กินน้ำไป <laughs> พร้อมเลยจ้ะนี่ มาจ้ะนี่ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงพร้อมกันเลยจ้ะ
หนังเหือแตกไปเลย
เมื่อกี้ยังกับแฟนน้องแนงขับรถไปไหนจะเมื่อกี้นี่
อยากไปหาสื่อได้อีกนี่ เออขยำนั่นนะแม่ไม่ได้ย้ายออกดอกนางก็เจขยำเจ็บก็เจน้ำเลย เดี๋ยวทำไมกินกันนอนเลยนี่ไม่จะห่อหมกนี่เก่งเนาะค่ะ เช้าเล่น ใจจากเก่งแล้ว
เราหาพักไม่เห็นเลย เราหาพักไม่เห็นเลย
ไม่ให้พักนี่จะกลับ
วันนี้เท่าไรนี่
50
ผักขมแรงดี
พอฝนตกก็ผักขมผักเสียนงอกเต็มเลยจ้ะนี่ หน้าบ้าน เพื่อนบ้านกันนี่จ้ะ <laughs> เป็นผักหน้าบ้านเพื่อนบ้านเลยจ้ะ
สวนเขามันกว้างอะจ้ะเลยมันงอกมีเนี่ยที่งอกอยู่ ตรงบ้านไม่ดีมันเขตแต่มันไม่มีงอกได้ดอกจันเป็นแต่ที่ดินนั่นหมดเลยก็กอไผ่ก็ไอกันนี่จ้ะมันก็งอกไม่ได้ แต่บ้านตรงข้ามกันนี่เนื้อที่เขาเยอะจะเป็นไร่นึงไอ้น่ะจ้ะ เดี๋ยวมันมีผักงอกหลายอย่างกันน่ะ
เวลาโดนฝนนี่นึงก็ผักเสียนผัก ไอ้ผักขมอะไรก็ออกนี่จ้ะเป็นผักขมต้นใหญ่นะจ๊ะ
เกลือไอ้เมะ
มาแล้ว
โอ้โหลนฝักค้าน ไปลงอ่างก็เด็กหน่อยซะละว่า อุ้ยเมะ โหลนขักจริงๆ
ร้อนจริงด้วยจ้ะนี่เนี่ย แดดโอ้โห
ฟังทันกันนะ แล้วไม่รู้แขนใครเป็นแขนใคร
พริกสดกินกับปลาร้าทอดนี่ก็อร่อยด้วยจ้ะนี่
มาเด้อจ้ะมากินข้าวก็ไม่ดีเด้อจ้ะเด้ออร่อยดีจ้ะ
ข้าวท่ามกลางความร้อนจ้ะ
<laughs> พอมันเข้าเตาอบคือกันแหละจ้ะมันเป็นไอ้สังกะสีจ้ะนี่นะ มันก็โลนขนาดก็มีต้นไม้อยู่ด้วยจ้ะเนี่ยแต่ก็ไม่ เย็นเป็นทีๆแต่เวลามีลมพัดมานั่นแต่ไม่ค่อยพัดมาแรงหรอกแต่พัดมาเบาๆ โอ้ยเลือดหย่อยเต็มเลยโอ้ ได้ข่าวว่าแม่อ้วนที่อยู่บ้านหมู่บ้านไกลๆกันนี่ว่ากลับมาบ้านแล้วนี่จ้ะ มากินข้าวเที่ยงกันเลยจ้ะเด้อเดี๋ยวกันเนี่ยจ้ะ ร้อนไหมเนาะจำบ้านซาตะแกน่ะ แล้วก็ซาตะแกหรือน้องตะแกเรียกผิดเรียกถูก น้องตะแก
ฟ้า
ซะนี่ ซาตะแก ได้ข่าวว่ามาบ้านเลยมากินข้าวเที่ยงก็ไม่ดีเด้อจ้ะเด้อนี่ ร้อนใหญ่เลยจ้ะ หล่นสุดๆไปเลย หล่นเนี่ยกันนี่ตอนเย็นมันน่าจะฝนตกมันก็ไม่ตกหรอกจ้ะมันเมื่อวานนี่คือแต่ว่าก็ไม่ตกจ้ะ แก่ลงปุ๊บไปก็แป๊ะก็หายไปเลย
กับข้าวก็อร่อยด้วยจ้ะ มันก็หิวได้แล้วก็กับข้าวอร่อยได้เลยกิน ช้อนจะช้อนนะ อาจจะจ้าเนี่ย กินข้าวเสร็จนี่พี่โยก็จะไป อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็เห็นแดดร้อนแล้วก็ หาบอลอยู่ยากนะจ๊ะบ้านพี่โยเนี่ย
นั่งลมได้ก็ร่มก็มันไม่มีลมเป่ามันก็ไม่เย็นอย่างเก่าเลยจ้ะมันต้องมีลมเป่าๆได้มันถึงจะเย็นแต่นี่มันไม่เย็นเอาเลย อะไรก็
โยก็หันซ้ายหันขวาหันไปหันมาจะหลุด ผ่านมาซ้ายผ่านมาขวาก็ หันจนแบบอะไรวิ่งมาและจ้ะ
รถมาโกง
หลายรถเลยจ้ะนี่นะนั่งกินข้าวนี่ได้หลายรถเลยจ้ะ
ข้าวโพดก็หวานดีเด้เมื่อวาน
หวานแต่แม่น่ะเชิงตุ่มนานไปหน่อยลืม ทีนี้พอมันสุกแล้วมันจะเหี่ยวแต่อันนั้นไม่รู้เหี่ยวไหมอันที่มันมีเปลือกอยู่ได้น่ะ
เหี่ยวเหมือนกัน
อืม นานแม่ลืม
ปวดก็นะ
อ้าวเขาพูดได้เนี่ย ถ้าเขาพูดหวานน่ะมันต้มไม่นานต้องต้มจัก10 นาทีไปก็สุกเลย
ปวดเขาแจกลงทานเนี่ย
ด้วย ลูกประพึ่งเอามาแจกเอ๋เนี่ย นำเอามาแจกโรงทาน เลยต้ม
นะ
ข้าวโพดหวานก็อร่อยที่มันยังไม่แก่แต่มันยังอ่อนอยู่ <coughs> อร่อยก็อร่อยร้อนก็ร้อนจ้ะ ถ้าเอากระทะมาวางแล้วก็ตากแดดนี่คือจะทอดไข่สุกเลยเลยจ้ะนี่ ความร้อน
นอโจยกว่าจะห่อหมกก็เลยคงจะไปได้ห่อเลยเด้อจ้ะนี่ ว่าเขามาเหมาไปแล้ว ว่าจะห่อหมกไก่บ้านจักหน่อยจ้ะ
ผักสะอมผักสะอม ผักขาเด้อจ้ะผักขา ยังร้านจ่ายของเขาใหญ่เลยอะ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 เล่นน้ำกัน อู้โลนคักโลนแม่น
งาม ไม่อาบน้ำเลยมั้งอ่ะ
เทศกาลสงกรานต์ปีนี้พี่โยก็ไม่ได้เปียกน้ำเลยเลยจ้ะไม่ได้เปียกน้ำเลยเลยจ้ะ เพราะว่าไม่ออกนะจ๊ะมันร้อนได้ก็เลยไม่อยากออกได้แล้วก็มีงานที่ว่าต้องไปช่วยได้นะจ๊ะ แดดร้อนๆก็ไม่นึกอยากออกไปเที่ยวไหนนะจ๊ะ
โอ้ย โอ้ยน้ำสะอมผักโอ้ยน้ำ <laughs> สะอมผัก โดนสาดในรถนั่นดิ <laughs> อร่อยอร่อยมาเนี่ยนะบอกมากินด้วยกันเด้อ <laughs>
ให้ห้องมกหรอกหาไว้ตอง
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะ อิ่มเรียบร้อยแล้วจ้ะแต่ว่ากับแมรี่ก็ยังนั่งกินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่มันร้อนได้ก็เลยค่อยๆกินค่อยๆนั่นไปนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยและ FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า